เพราะอะไรถึงเลือกซื้อบ้านที่โครงการ The Miracle Plus ครับ
อ่า
อ๋อเป็นเรื่องดีไซน์ด้วยครับพอดีว่าทุกคนในบ้านเขาถูกใจกันก็เลยเลือกที่จะอยู่ที่นี่ด้วย
แล้วก่อนก่อนที่เราจะซื้อที่นี่เนี่ย ครอบครัวเราก็ เอ่อไปดูแถวบางบัวทองบ้าง แถว ดูหลายที่ครับ
ครับ
ตอนนี้เรามาเจอ Miracle Plus ที่ที่ในเฟซ ก็เลยมีความสนใจ ก็เลยปรึกษากันแล้วแต่แล้วก็เราก็ไปดูสถานที่จริงก็ก็ถูกใจแล้วก็เรามาลงความคิดเห็นกันว่าโอเคไหมก็ ลูกๆก็บอกว่าโอเค
ทั้งบ้านครอบครัวโอเค
เออโอเคเราไปดูสถานที่จริง
ก็เลยเลือก
ก็ก็เลยโอเคครับ
หลายอย่างครับ
แล้วก็ว่าด้วยดีไซน์ด้วยด้วยการออกแบบและด้วยการต้อนรับ ก็ทำให้เราประทับใจ เลยตัดสินใจซื้อ
ครับ ครับแล้วการกู้ธนาคารยากไหมครับ
ไม่ยากนะฮะเพราะว่า พนักงานที่นี่เนี่ยคำปรึกษาที่ดี
อืมใช่
แล้วก็ ระยะเวลาในการเอาเอกสารไปกู้กับแบงก์เนี่ย ไม่ถึงเดือนนะครับไม่ถึงเดือนก็ก็
ใช่ก็เขาเตรียมเอกสารเราเตรียมอะไรบ้างครบถ้วนดีครับแนะนำดี
ครับเขาบอกต้องการใช้อะไรเราก็หาให้ตามคำแนะนำคำปรึกษาของ
ก็เอกสารไม่ขาดอะไรก็น่าจะไวขึ้นนะประมาณ
เออเออก็ประมาณไม่ถึงเดือนนะครับก็ผ่าน ครับครับ ง่ายสะดวกสะดวกรวดเร็ว
ครับ
ครับแล้วพนักงานที่นี่ดูแลเป็นอย่างไรบ้างครับ
เอ่อ
ดีครับดี
ดีมากครับดีมากครับเพราะว่าเราเข้าไปเนี่ยเขาก็ต้อนรับด้วย
เรายิ้มนะ
รอยยิ้มดีๆแล้วก็ เราพาเราไปดูเออเป็นกันเองพาเราไปดู
เป็นกันเอง
ดูบ้านตัวอย่าง
พูดคุยให้คำปรึกษาทุกเรื่อง
เออเพราะว่าเราเข้ามาดูบริบ้านตัวอย่างเนี่ยสองครั้งเขาเข้าบริการพาไปดูอย่างดีเสร็จแล้วพอพอเราทำทำการจองเลยเนี่ยเขาก็จะพาไปดูโครงสร้างที่เป็นบ้านของเราเอง
ครับ
ให้ไปดูว่าไปถึงไหนแล้ว
ถึงไหนคอยโทรเช็คระยะระยะให้
นะฮะ ครับ
คือใส่ใจเราขึ้นมาเราก็เลยประทับใจอยู่เหมือนกัน
อ่า แล้วพอแบงก์อนุมัติทางพนักงานเองก็โทรมาแจ้งให้เราทราบ
รายงานผลเรื่อย
แจ้งเราทราบเสร็จแล้วก็ให้มาดูบ้านอีกทีหนึ่งให้มาดูความเรียบร้อยหลายๆอย่าง นะฮะก็เป็นการได้ได้ประทับใจครับได้ประทับใจ
ๆครับใช่
นะครับลูกๆก็ลูกๆก็พอใจ
ครับ ครับ
ขอบคุณมากนะครับ
ครับ